ทีเด็ดเคล็ดชาวบ้านนั้นนำท่านผู้ชมมาที่บ้านปางอุบลครับอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีครับบัวที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยเป็นบัวที่สวยงามมากครับ ตอนนี้ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักอาจารย์เสริมลาภวสุวัตครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องบัวสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
โอ้อาจารย์ผมเดินดูบัวบ้านอาจารย์เนี่ยโอ้โหบัวสวยมากเลยนะอย่างบัวนี้
ครับก็
ชื่ออะไรฮะอาจารย์
ตอนนี้ผมตั้งชื่อว่า แดงกษัตริย์ครับ
แดงกษัตริย์
ครับเพราะว่าผม
อืม
ก็ได้มาจากส่วนหนึ่งของของ พระตำหนักของในหลวงที่ที่ฉะเชิงเทราที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อนแต่ไม่ได้ขโมยมานะครับ
ครับ ครับ อ่า
เพราะว่าเขากำลังจะถ่ายทิ้งนี่คนเขาไม่รู้จัก
<laughs> ครับ
มูลค่าผมเลยไปขอเขามาบอกให้อาจารย์ดีกว่าว่าอาจารย์จะไปเพราะอาจารย์อยากได้สี
ครับ
เอาไปพัฒนาพันธุ์ขึ้นมาเอาสีมาใช้มาตก
อืมแสดงว่าในบ้านอาจารย์เนี่ย
อ่ะ
มีบัวอยู่เยอะเลยผมลองเดินดูนะฮะอาจารย์ฮะ บัวอยู่หลายพันเลยอาจารย์ในบ้านอาจารย์นี่มีสักกี่พันได้ฮะ
ตอนนี้มีสองร้อยกว่าครับ
สองร้อยกว่าพัน
ครับ
ผมถามนิดหนึ่งการปลูกบัวนี่ปลูกยากไหมฮะ
ปลูกไม่ยากครับปลูกผมว่าต้นไม้ทุกชนิดปลูกไม่ยากหรอกครับแต่ว่าดูแลรักษานี่สิครับมันยากแต่ว่าถ้าถ้าหากว่าไม่ดูมันมันก็ให้พระเจ้าเลี้ยงไม่กี่วันมันก็เสร็จครับ
อืม อืม <laughs> เพราะว่ามีท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยโทรมาหารายการเวทีชาวบ้าน
ครับ
บอกว่าเอ๊ะทำไมซื้อบัวมาทีแรกปลูกอยู่สามสี่เดือนเนี่ย ให้ดอกให้ใบสวยงามเชียวพอหลังจากนั้นห้าหกเดือนไป ฟอหมดทั้งใบทั้งดอกไม่ออกเลยอาจารย์อาจารย์จะแนะนำเขายังไงฮะเนี่ย
คือส่วนมากคนที่เขาปลูกเพื่อจะมาขายเนี่ยนะฮะเขาจะปลูกในภาชนะที่ค่อนข้างเล็กนะฮะเพราะมันจะได้เก็บให้เขาที่ปลูกได้มากต้นนะฮะ
ฮะ อืม ครับ
แล้วตอนที่เขาจะมาขายเนี่ยเขาจะอัดปุ๋ยอัดอะไรเรียกเรียกว่าทำให้ต้นมันสมบูรณ์เต็มที่เลย
อืม
เพราะในช่วงนั้นเนี่ยบัวจะเจริญเติบโตเต็มที่แตกรากแตกต้นแตกดอกอะไรเต็มเหยียดเลย
ครับ
นะฮะเรียกว่าอยู่ใน สูงสุดของเขาอ่ะ
ฮะ
นี่พอมาถึงคนที่ซื้อไปนะฮะเอาไปปลูกก็อาจจะเห็นผลดีเนี่ยอีกประมาณสักสี่ห้าเดือน
ครับ
เพราะว่าอยู่ในช่วงที่เขาอัดปุ๋ยมาอะไรมาใช่ไหมครับแต่ว่าพอบัวมันโตเต็มที่แล้วทีนี้มันอั้นนะเพราะว่าภาชนะปลูกเขาก็เป็นภาชนะขนาดเล็กใช่ไหมฮะมันนั้นรากมันก็อัดเต็มไปหมดเลยมันดันดินขึ้นมาจะกระทั่งเห็นไหมเนี่ยไอ้ข้างบนนี่มีแต่รากเท่านั้นเลยดินไม่มีเหลือเลย
อืม หมายความว่าข้างในนี้แทบจะไม่มีดินแล้ว
ไม่มีแต่จะไม่มีมีแต่ราก
อาจารย์จะช่วยยกออกมาดูได้ไหมฮะ
ได้ฮะได้รื้อให้ดูเลยก็ได้ครับ
อ่า อ๋อปัญหานี้เนี่ย
ฮะ
คนที่ปลูกบัวแล้วบอกบัวไม่งามนี่ก็เป็นปัญหานี้เหมือนกันนะฮะ
ครับ
โอ้โห
เห็นไหมฮะ มันมันเต็มหมดแล้วอัดเต็มหมดแล้ว
โอ้โหนี่คือรากแน่นหมดเลยนะฮะ
ฮะฮะ
อ๋อนี่
นะฮะมันนี่ฮะมัน มีแต่รากเต็มไปหมด
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยถึงยังบอกเลยต้องเปลี่ยนฮะรื้อออกแล้วก็ปลูกใหม่
ทำยังไงฮะอาจารย์ช่วย
ก็นั้นก็รื้อเนี่ย <laughs> รื้อ
อาจารย์ลื้อเนี่ย
รื้อเอาดินออก
อ่า
ไม่มีอะไรฮะก็เพียงแต่เอาดินเก่าออกนะครับ
ครับ
เอาเอาต้นมันมาเอารากมันทิ้งไว้นิดหน่อยไม่ต้องห่วงมันครับเพราะว่าบัวเนี่ยนะครับ
รากขาดไม่เป็นไรเลยฮะ
ความจริงไม่เป็นไรฮะเพราะว่า มันมันมันโตง่ายและอีกอย่างหนึ่ง พวกที่เขาปลูกมานานๆแล้วเนี่ยมันจะมีเง่า
อืม
เง่าเนี่ยมันจะมันจะสะสมอาหารเอาไว้นะครับ
ครับ โอ้โห
มันมีแต่รากทั้งนั้นฮะ
นี่โอ้โหนี่ <laughs> นี่รากทั้งนั้นนะฮะ
ครับ ทิ้งไปเลยฮะทิ้งไปเลย
คนปลูกบัวนี่ต้องมือเปื้อนน้ำตลอดนะฮะอาจารย์
ไม่ต้องห่วงครับต้องอย่างนี้ครับ
<laughs>
ผมเลยไม่ได้ เนี่ยแต่แล้วเราก็ลื้อมันออกมานะครับนี่มันจะมีเง่า
อ๋อครับ ไหนผมเห็นเง่าไหมฮะเนี่ย อ๋อ
เดี๋ยวผมจะล้างผมล้างให้สะอาดก่อน
หมาย หมายความว่ารากนี่ไม่เป็นปัญหาเลย
ไม่มีปัญหาครับเพราะว่านี่ตัวนี้คือเนี้ย นี่นะฮะ
ฮะ
ไอ้ที่เห็นนี่คือตัวเง่ามัน
ครับ
รากดีจริงๆเนี่ยในความเป็นจริงที่ผมทำนะผมจะเด็ดทิ้งหมดเลย
อืม
เหลือแต่เง่าเนี่ยเพราะว่าเง่านี่คือมันสต็อกมันมันรวบรวมอาหารมานี่เลยไม่ไม่ต้องห่วงมัน
ครับ
ถึงเวลาเราก็เอาเนี่ยไปปลูกใหม่
ฮะ
ปลูกใหม่จากดินที่ เราผสมขึ้นมาใหม่ทำใหม่ขึ้นมาเนี่ยครับ
อ๋อครับ
ครับ
อืม
เนี่ยหรือว่าจะให้ง่ายขี้เกียจรื้อรากก็ปลูกกันอย่างนี้ครับถึงเวลาก็
ก็ไปปักดินเลย
เอาไปปักดินมัน
เอาละตกลงเรา
นะฮะ
เราจะย้ายบัวจากกระถางที่มันหมดสภาพแล้ว
ครับฮะ ครับปลูกใหม่
ทีนี้ผมจะเลือกจากกระถางเมื่อสักครู่นี้อาจารย์
ฮะ
กระถางแค่นี้เอง
ฮะครับ
ทีนี้บัวมันโตขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
ปลูกกระถางเท่าเดิมได้ไหมฮะ
ไม่ดีฮะจริงๆแล้วเนี่ยความจริงกระถางนี่มันเป็นกระถางที่เขาปลูกเพื่อขยายพันธุ์นะครับไม่ใช่กระถางสำหรับปลูกจริงนะฮะแต่ปลูกจริงมันควรจะภาชนะใหญ่กว่านี้หน่อยนึง
อ๋อ ครับ เป็นแบบไหนดีภาชนะอาจารย์
เลย เออจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเหมาะนะควรจะเป็นภาชนะที่ค่อนข้าง มีส่วนลึกกับส่วนกว้างพอๆกัน
ครับ
ครับ
ที่ผมเห็นกระถางนี่มันมีอยู่สองสามกระถางเนี่ยนะฮะ อันนี้รู้สึกจะเป็น ดิน
อะไรดินเผา
ดินเผา
อ่าดินเผาครับ
อันนี้อะไรฮะเนี่ย
พลาสติก
พลาสติกโอ้โห
อ่าพลาสติกครับ
แยกกันไม่ออกนะเนี่ย
อ่าใช่เขาทำสีให้เหมือนกันอ่า
<laughs> อันนี้คือ
ครับ เคลือบอ่างเคลือบ
อ่างเคลือบ
อ่างเคลือบครับ อ่างดินเผาเคลือบอ่าเคลือบเคลือบข้างนอกฮะ
เคลือบเลยนะฮะ อย่างไหนดีกว่ากันฮะ
ผมนะเวลานี้นะถ้าปลูกมานานๆแล้วผมรับผมรับผมผมรักอันนี้อ่างดินเผาครับ
อ่างดินเผา
ครับผมรักอ่างดินเผาคือมันอยู่ที่ว่าเราจะปลูกแบบไหนด้วยนะครับคือถ้าหากว่า
ครับ
ปลูกแบบ อยู่ในอ่างนี้เลยเนี่ยนะครับ ปลูกอย่าง ปลูกใส่ภาชนะแล้วแช่ในอ่างนี้เลยเนี่ยนะแช่อ่างดินเผาเนี่ยดีกว่าเพื่อนเพราะว่า
ครับ
มันอะไร มันมันมันเขาเรียก aeration มันมีคือความ
มีโพรงอากาศมีรูอากาศ
อ่ามัน มันมันทำให้ ถ่ายเทเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอากาศมันร้อน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าอ่างแบบนี้น้ำเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะฮะใช้ต่างพลาสติกอ่างดินเผาเนี่ยปลูกในที่ติดๆกันเนี่ยนะครับ
ครับ
น้ำในนี้จะร้อนกว่าในนี้
โอ้น้ำในถังพลาสติกจะร้อนกว่า
ร้อนกว่าครับเพราะว่ามันไออากาศมันไอตัวความร้อนเนี่ยมันระบายออกมาสู้ในนี้ไม่ได้สู้อ่างดินเผาไม่ได้
อืม อืมทีนี้ถ้าผมจะปลูกเนี่ย ผมต้องรู้อะไรมั่งครับนอกจากเรื่องภาชนะแล้วฮะอาจารย์
ก็รู้ดิน
ดิน
เราจากดินเรื่องใหญ่เรื่องดินนะฮะเพราะว่า
แล้วฮะ อืม
ดินที่เขาคือบางดินมันมีหลายอย่างแล้วบางบางคนก็เป็นดินที่เขาผสมมาแล้วก็ให้ไปปลูกเลยนะก็ออกมาที่ไหนเราไม่รู้นะฮะแต่ว่า
ครับ
สำหรับของผมที่นี่เนี่ยผมใช้ดินที่ผมผสมเองนะตามสูตรอย่างสูตรของผมเนี่ยไม่ปิดใครนะครับเราจะใช้
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนไปเรื่องสูตร
ฮะฮะสูตรก่อนใช่ไหมฮะเรื่อง
อาจารย์ครับดินที่เหมาะสมในการปลูกบัวเนี่ย
ดินเหนียว
ต้องดินเหนียว
ควรจะเป็นดินเหนียว
ดินเหนียวที่ไหนฮะเหนียวที่บ่อน้ำเหนียวที่ดินนาดินโคลนดินเลนดินแบบไหนฮะ
ดินโคลนดินเลนอย่าเอาครับเพราะดินโคลนดินเลนจริงๆมันไม่ใช่ดินนะ
อืม
ไอ้ดินเรียกว่าโคลนหรือเลนเนี่ยก็คือ พวก การเน่าเปื่อยของพวกใบไม้หรือพวกวัชพืชพวกต่างๆที่มันเน่าเปื่อยไปแล้ว
ครับ
นะมันผสมกับไอ้ดินบางส่วนก็กลายเป็นเลนเละๆ
อืม
มันนั้นไม่ใช่ดินที่แท้จริง
อืม
ดินที่แท้จริงคือถ้าเขาบอกว่าเอาดินมาจากดินร่องสวนเนี่ยบอกว่าเอาจาก ก้นร่องสวนหรือข้างร่องสวน
ครับ
นะฮะถ้าข้างร่องสวนโอเคมันเป็นดินแต่ถ้าก้นร่องสวนนี่ไม่ใช่มันเป็นเลนเป็นโคลน
อืม อ๋อมันเป็นเลน
นะฮะ
ครับ
แต่จริงๆที่ผมเพื่อตัดความยุ่งยากเลยผมเล่าว่าผมสั่งผมซื้อดินจากดินนา
ดินนามา
ดินท้องนาเพราะมันเป็นดินเหนียวอยู่แล้ว
ครับ
นะเชื่อได้ว่าเป็นดินเหนียวเพราะว่าข้าวมันต้องปลูกที่ดินนาดินเหนียวใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ
เอาดินเหนียวมาแล้วก็ซื้อมาเป็นคันรถ
อืม
นะครับแล้วก็เอามาแล้วก็ขนเข้ามาแล้วก็มาต่อยให้มันเป็นก้อนเล็กๆอย่างขนาดนู้นอันนี้เป็นก้อนใหญ่เอามาก็มาต่อยเป็นก้อนเล็ก
ครับ ครับ อืม
เสร็จแล้วเราก็ผสมเอามาผสม ผสมปุ๋ยที่เราจะต้องใช้นะอย่างของผมเนี่ย
ครับ
ผมจะใช้
อาจารย์ใช้อะไรบ้าง
เอาเอาแบบที่ชาวบ้านฟังง่ายๆดีกว่านะฮะ
ห้า
ผมจะใช้ดินเหนียวเนี่ยนะป่นแล้วเนี่ยนะสิบบุ้งกี
ครับ สิบปุ้งกี
ครับแล้วก็มูลเป็ดมูลเป็ดหนึ่งฮะมาหนึ่งบุ้งกี
ขี้เป็ดเนี่ยง่ายๆครับ
เป็นสิบเอ็ดบุ้งกีใช่ไหมฮะเสร็จแล้ว
ครับ
เราต้องอยากจะรู้เพราะว่าไอ้ดินดินนาเนี่ยดินท้องนาเนี่ยมันขาด มันขาด
ธาตุอาหารบางตัว
ขาดอาหารสองตัวคือฟอสฟอรัสกับไนโตรเจนส่วนใหญ่
ครับ
จำได้ไหมเวลาเราปลูกข้าวเขาจะต้องมีปุ๋ยเขาเรียกแอมโมฟอสอะ
ห้าฮะ
นะแอมโมฟอสก็คือมีไนโตรเจนกับฟอสฟอรัส
ครับไปบำรุงใบห้า
ผมก็เลียนแบบมันนั้นเลียนแบบนั้นนะครับก็เอาเอาปุ๋ยที่ว่าเนี่ยมาใส่ก็คือผมใช้จะใช้ ไอ้ไนโตรเจนก็มาจากไอ้ขี้เป็ดเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ส่วนฟอสฟอรัสเนี่ยผมใช้ rock phosphate
ร็อกฟอสเฟต
rock phosphate ฮะหรือ
มาเพิ่มฟอสฟอรัส
หรือกระดูกป่น
กระดูกป่นก็ได้
กระดูกป่นก็ได้กระดูกจริงๆแล้วกระดูกป่นดีกว่า
ครับ
นะแต่ว่ากระดูกป่นเนี่ยมัน ข้อเสียคือว่ามันมาจากที่เขา เขาฆ่าสัตว์แล้วก็เอามาแล้วก็เอากระดูกมาอบหรือมาให้มันบางทีมันอบมันไม่แห้งไม่แห้งมันมีไขมันติดมาด้วย
ครับ อืม
มันใช้กระดูกป่นนะถ้าเผื่อเราใช้กลบดินไม่ดีเนี่ยไขมันมันจะลอยขึ้นมา
อ่า
ทำให้น้ำเป็นฝ้า
ครับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นสูตรของอาจารย์ก็คือว่ามีดินสิบปุ้งกี
นะ ครับ
แล้วก็มีขี้เป็ดหรือมูลเป็ดเนี่ยหนึ่งปุ้งกี
หนึ่งบุ้งกี แล้วก็ rock phosphate
ร็อกฟอสเฟต
สิบเอ็ดกำมือบุ้งกีและกำมือ
อ๋อปุ้งกีและกำมือ
เนื้อจำง่ายๆนะจำง่ายๆแต่กำมือผู้ใหญ่ไม่ใช่กำมือเด็กนะครับ
ฮะ
นะนะเสร็จแล้วเราก็คลุกให้เข้ากัน นะครับ
ครับ
นะแล้วก็ เอาไปใช้ได้เราจะมีดินสองชุด
ฮะ
ชุดหนึ่งคือดินผสมนี่
ครับ
นะครับ อีกชุดหนึ่งคือดินเหนียวธรรมดาที่ไม่ผสม
อืม
นะฮะ เราจะเอาดินผสมเนี่ย ใส่ประมาณสองในสามภาชนะ
อ๋อเราใส่ดิน
ใส่ดินผสมครับ
ที่ผสมเนี่ยนะฮะมีปุ๋ยมีอะไรเรียบร้อย
อ่าใส่ประมาณสองในสามภาชนะเหตุผลที่เราต้องเอาดินธรรมดาใส่ข้างบนสองในสามเนี่ย
สองในสาม
ไม่ไอหนึ่งในสามเนี่ยไม่ใช่หรอเพราะว่า เวลาเพราะเราเวลาเราปลูกเนี่ยนะครับ
ครับ
นะ อ่างนี่มันจะแช่อยู่ในน้ำใช่ไหมครับ
ครับ
เอาดินมา คุณโกยได้ไหมคุณโกยให้อาจารย์เลยได้ไหมใส่มาเลย
อ่าอ๋อนี่คือดิน
เนี่ยนี่นี่ ดินธรรมดา
ดินธรรมดา
นี่ดินธรรมดาฮะนะครับ
ไม่ได้ผสมปุ๋ย
ฮะครับ
ใส่หนึ่งในสาม
ฮะข้างบนฮะคือสรุปแล้วเอาดินธรรมดาเนี่ยมาปิดดินไอ้ปุ๋ยข้างล่าง
ครับ
เหตุผลก็คือพอเวลาเราใช้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
ฮะ
ไอ้พอเรายกไปแช่น้ำปั๊บเนี่ยนะครับ ไอ้ปุ๋ยข้างล่างเนี่ยมันจะละลายขึ้นข้างบนอย่างนี้
อ๋อครับ
ใช่ไหมฮะถ้าไม่มีดินไอ้พวกนี้ปิดกั้นเอาไว้มันก็ไปกับน้ำหมด
อืม
ใช่ไหมฮะทีนี้เราใส่นี่หนึ่งในสามข้างบนเนี่ยก็เพื่อกันไม่ให้ไม่ให้มันพรวดพลาดไปกับน้ำเลย
ครับ อ๋อ
พอขึ้นมาไอ้หนึ่งในสามนี่ซับเอาไว้
อ๋อครับ
เก็บเอาไว้ให้ให้ให้บัวกิน
ไอ้ดินธรรมดาก็เลยจะเป็นกลายเป็นดินที่มีปุ๋ยผสมอยู่
ใช่ให้มันข้างล่างมันดันขึ้นมา
อืมครับ
นะเสร็จแล้วคุณอ่ะนั่นมาได้ปลูกให้ดูดูเลยนะ
อ่าเอาละเราก็ได้ดินเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วเราก็ปลูกเลยนะฮะ พอได้ปลูกได้ก่อนเอาน้ำตักน้ำให้ผมขัน
อ่า
กระป๋องตักน้ำเนี่ยเนี่ยตักน้ำให้ผมขันหนึ่ง
ครับอ่า
เนี่ย นะ <coughs> ก็ไม่มีแล้วการปลูกนี่ก็
อ๋อเราต้องเราต้องใส่น้ำใช้น้ำด้วย
ให้ ให้มันให้มันนุ่มให้มันพอสิไม่ต้องมากฮะ ให้มันดินนุ่มนะนะฮะครับ
อ๋อนี่เราได้น้ำ
ใส่ไปเลยฮะ
เราราดไปเลยนะฮะ
ครับใส่ไปเลยครับฮะใส่ให้ดินมันนุ่ม ครับใส่ตรงกลางนะฮะโอเคครับ
อ๋อ
นะฮะเสร็จแล้วก็
ปักไปเลยนะฮะ
ครับ
ปักไปลึกไหมฮะอาจารย์
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะก็ให้มันให้มันให้มันกลบกลบกลบเขาเรียกคราวกลบยอดทั้งมันนะฮะ
นะฮะ
ให้กลบยอดทั้งมัน
โอ้โห โอ้โหอาจารย์ต้องแน่นเลยนะฮะ
นะก็อันนี้นั่นเลยฮะ
เพราะว่าถ้าทำไมฮะถ้าไม่แน่นจะเป็นไงฮะ
มันก็ลอยเลยครับเพราะว่า
<laughs> ต้นบัวจะลอยนะฮะ
ฮะ ครับประเดี๋ยวเราจะเราต้องการอีกด้วยซ้ำนะฮะเดี๋ยวจากนี่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมผมคือผมมีตะเกียบ สำหรับขัดไม่ให้ไม่ให้ต้นบัวมันลอย
อ๋อตะตะเกียบเพื่อดันให้ ไม่ให้ต้นมาลอย
คุมไม่ให้ต้นมันลอยฮะ
ครับ
ตะเกียบนี่คือไม้ไผ่ให้แขนงไม้ไผ่
อ๋อครับไหนไหนขอดูขอดูตะเกียบของอาจารย์หน่อย
ฮะ ตะเกียบไม้ไผ่
อ๋อตะเกียบนี่คือไม้ไผ่ธรรมดา
อ่าเดี๋ยวคุณจะไปหักมากเดี๋ยวมันหักเลยหักแล้วที่
เออ แล้วแล้วก็อย่างนี้นะฮะ
มันไม่สดนะฮะแล้วก็แล้วก็ทุบทุบกลางนะฮะ
ครับ
เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะพับอย่างนี้แล้วก็
ฮะฮะ เสียบเข้าไป
ฮะ เสียบ เสียบกันไม่ให้มันลอย
อ๋อ ครับ
ได้ไหมได้ไหมเก็บได้ไหม
ฮะ
ทีนี้ฮะมันก็ไม่ลอยละ
อ๋อครับ
แล้วก็ยกทั้งอ่างไปแช่
อ่า
ครับ
เรายกทั้งอ่างไปแช่เลย
ครับเนี่ยฮะเสร็จละ
นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจากที่บัวไม่เกิดไม่มีดอกเลย
ฮะ
ใบก็ไม่มี
ครับ
ดอกอาจจะต้องมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปใช่ไหมฮะ
ครับครับฮะฮะเนี่ยทีนี้
อืม
เขาก็ว่าเราปลูกใหม่ให้มันนะครับ
ครับ
ฉะนั้นนะฮะ
ต้องเอาไปแช่น้ำด้วย
ใช่ที่มันอยู่ในน้ำนี่แล้วก็ยกไปแช่
อ่า แช่ในอ่างที่ใหญ่ขึ้นนะฮะอาจารย์ผมยกกระถางมาให้อาจารย์เลยฮะเนี่ย
ไอ้คนหนุ่มยกสิคนแก่จะหลังหักว่าไงอ่ะ
โอ้โหนี่ อาจารย์จะวางตรงไหนดีครับเนี่ย
นี่นี่เนี่ยเนี่ย
อ๋อเราวางตรงนี้เลยนะฮะ
พอดีครับ
ผมวางไปเลยนะฮะ
แช่ แช่ไปเลยค่อยๆแช่ไปเลย ครับ
โอ้โห เป็นอันว่าบัวจากที่เรา มีใบ น้อยแล้วก็มีดอกน้อยเนี่ย
ครับก็ย้ายปลูก
หลังจากเราใส่ย้ายปลูกกระถางที่ใหญ่ขึ้น
ครับ
มีปุ๋ยที่ดีขึ้น
ดินที่ถูกต้องดิน
ดินที่ถูกต้อง
ครับ
จะอยู่ได้อีกนานไหมอาจารย์
อันนี้อยู่ได้ประมาณปีถึงปีครึ่ง
ปีถึงปีครึ่ง สามารถอยู่ได้
ครับ
อืม
ภาชนะใหญ่ขึ้น
ครับ
ไอ้เมื่อกี้นี่มันสี่ห้าเดือนแล้วล่ะ
สี่ห้าเดือน
จากที่ซื้อเข้ามา
ครับ
ครับ
อาจารย์ครับทีนี้การวางของบัวเนี่ย สมมุติว่าผมมีคอนโดหรืออยู่บ้านอยากจะปลูกบัวไว้เนี่ย
นะ
การปลูกเนี่ยมันควรจะมีการวางไว้ที่ตรงไหนอย่างไรบ้างฮะ
บัวนี่มันเป็นพืชที่ต้องการแดดเต็มที่นะครับจริงๆแล้วมันอยู่ต้องอยู่ในที่แจ้งแจ้งมากเท่าไรได้ยิ่งดี
อ๋ออย่างอย่างของบ้านอาจารย์เนี่ยนะฮะแจ้งหมดเลย
อ่าแต่ทีนี้ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าปลูกที่คอนโดต้องปลูกในดาดฟ้าเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ข้างบนส่วนมากจะเป็นซีเมนต์
อืม
ใช่ไหมพอแดดส่งมามันรับความร้อน
ครับ
ครับฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้ฮะคือว่า ภาชนะปลูกเนี่ยอาจจะเป็น อ่างหรือเป็นอะไรแล้วยกแช่อย่างนี้นะครับ
ครับ
เป็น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 อ่างบัวใหญ่กว่านี้หน่อยแล้วอันนี้ยกไปแช่เนี่ยครับแต่ว่าก่อนที่จะเอาอ่างนั้นวางบนพื้นคอนโดเนี่ย
อืม
เอาทรายหยาบ โรยประมาณสัก หนาประมาณสักแค่นี้ประมาณสัก
สักสักครึ่ง
สักสี่เซนสี่ห้าเซนนะ
สี่เซน ครับ
แล้วก็เอาอ่างนี้อ่างที่ใส่บัวเนี่ยวางบนบน บนทรายหยาบนั่น
อืม
นะฮะแล้วก็รดน้ำตรงทรายแล้วก็เช้าเช้าก็ต้องอาจจะต้องรดน้ำในทรายในชุ่ม
ครับ
เพื่อให้มันความชื้นที่มันจากทรายเนี่ยระเหยขึ้นมา
อืม
มันก็คล้ายๆมันช่วยเป็นเหมือนกับเป็น หลับตานึกเหมือนกับหมอกควันความชื้นเนี่ยล้อมรอบ ไอ้อ่างบัวที่เราปลูกเพื่อให้มันเกิดความเย็น
ครับ อืม
อันที่หนึ่งนะฮะทีนี้ถ้าเป็นคอนโดที่ อากาศโปร่งคือว่าลม
ลม
พัดเต็มที่
อ่า
อันนี้ไม่ต้องห่วงมากเพราะว่า ลมที่กระแสลมถ้าว่าคุณคุณใช้อ่างปลูกแล้วภาชนะที่จะแช่เนี่ย เป็น อ่างดินเผา
ครับ
พวกนี้มันจะมี aeration มันก็อากาศมันจะถ่ายเทไอ้ลมร้อนมาลมเย็นนั่นมามันก็
อืม พัดพาไป
ผ่านลมร้อนไปอะไรไปเนี่ยมันทำให้อ่างนี้เย็นปกติอ่างเล็กข้างบนเนี่ยนะครับพอถึงประมาณบ่ายสามบ่ายบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยนะครับ
อืม
อุณหภูมิของน้ำอ่างข้างบนนั่นนะฮะจะมากกว่าอุณหภูมิน้ำอ่างเล็กที่อย่างเดียวกันที่วางข้างล่างเด้อ
อ๋อ
เพราะว่ามันได้ลมลมมันพัดเอาไอ้ความร้อนไปอะไรไป
อ๋อเพราะลมโกรกเนี่ยดี
อ่าลมโกรกแต่ข้างล่างนี่ลมมันไม่โกรกมันอยู่ <laughs> อยู่กับดินใช่ไหมฮะ
ฮ่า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 
ไอ้ความร้อนในดินก็ยังมีขึ้นมาฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยนึกว่าเอ๊ะปลูกบัวในต่อไปเนี่ยผมยกพื้นดีกว่าฮะ
อ่า
ให้ให้ลมมันพัดเข้าข้างล่างพัดอะไรขึ้นมาให้ให้อ่างมันเย็น
ยกพื้นแบบเป็นตะแกรงอะไรอย่างนั้นนะฮะ
นะเป็นตะแกรงนั่นนะเนี่ยฮะเนี่ยยกตัวอย่างมาให้ดู
ฮะฮะฮะน่าจะดีกว่า
เนี่ยไอ้นี่เป็นที่ผมทดลองนั่นนะทดลองว่าแล้วผมก็ไปบาร์ผมจะมาวัดอุณหภูมิ
ครับ อื
<laughs> กี่ดีกรีกี่ดีกรี
มครับ ครับ
ครับ
อาจารย์เราคุยเรื่องดินที่จะต้องทำการก็เรียกว่าเป็นงานของบัวที่เป็นทำงานประจำปี
ฮะ ครับ
ทีนี้งานประจำวันประจำสัปดาห์หรือประจำเดือนของบัวเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างอาจารย์ในการที่จะดูแลรักษาบัว
ครับ งานหลักเลยนะคือคือเก็บไอ้พวกนี้ทิ้งนี่นี่เก็บ
เก็บอะไรฮะ
เก็บไอ้พวกใบเหลือง
อ๋อใบเหลืองๆนี่เก็บทิ้งเลยนะฮะ
ใบแก่ ใบแก่นะอันนี้เป็นงานประจำเลยฮะงานประจำ
แล้วอย่างเหลืองๆเนี่ยทิ้งเลยนะฮะ ผมขออนุญาตช่วยอาจารย์นะฮะ
ครับแต่แต่ต้องปิดนะปิดที่โคนเลยนะฮะ
ปิดที่โคนฮะ
ฮะปิดอย่าไปถอนนะอย่าไปดูนะจะใช้เล็บจิกเอา
อ๋อ ต้องใช้เล็บจิก
ฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยเนี่ยปิดให้ขาดจากโคนเลย
อืม
นะครับเพราะว่า ถ้าเขาดึงมาเดี๋ยวคุณดึงต้นมันขึ้นมาด้วย
ถ้าเราไม่ดึงใบเหลืองๆใบเหี่ยวๆอย่างนี้ออกจะเป็นไงฮะ
พอมัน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 เน่าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเน่าอยู่ในนี้ทำให้น้ำในนี้เสีย
ครับทีนี้นอกจาก
น้ำเสียฮะ
นอกจากเราดึงใบแล้ว เราต้องทำอย่างอื่นอะไร
ฮะ จากใบก็ส่วนใหญ่ส่วนมากที่จะเป็นปัญหาเป็นประจำเลยเนี่ยฮะ
ครับ
ก็คือตะไคร่
ตะไคร่น้ำเนี่ยนะฮะ
ตะไคร่น้ำ ตะไคร่กับสาหร่ายเนี่ยตะไคร่นะ
อ๋อนี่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 เนี่ยนะอาจารย์
นะ นี่ไอ้ตะไคร่เนี่ยนะแต่ดูนู้นดีกว่านู้นชัดกว่านะอันนี้ต้องเก็บออกนะ
ต้องดึงออก อย่างนี้ต้องเก็บออก
นะเก็บออกหรือ หรือใช้ยาปราบมันนะอันนี้
อืม
เนี่ยอันนี้สมมติว่าอันนี้อันนี้ผมเก็บไปบ้างแล้วเนี่ยนี่เป็นร่องรอยที่การเก็บไปบ้างแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้เราทิ้งไว้ให้เพื่อจะให้ดูว่า วิธีการใช้ยาผมใช้ด่างทับทิมเพื่อจะฆ่าไอ้พวกเนี่ยตะไคร่อะไรที่เห็นอยู่โคนอ่างเนี่ย
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
วิธีการก็คือผมใช้ง่ายๆผมใช้ด่างทับทิมที่ผสมแล้วเนี่ยนะครับ
ฮะ
เนี่ยแล้วก็
อ๋อด่างทับทิมเนี่ยนะฮะ
ครับนี่ฮะ
อ๋อจะช่วยลดตะไคร่น้ำได้
มันมันฆ่าตะไคร่เลยไม่ใช่ลดนะครับมันปราบเลย
ฆ่าเลยนะฮะ อืม
นะใส่ให้มันเย็นขนาด
ไม่เป็นอันตรายต่อต่อบัวเหรอฮะ
ไม่ฮะไม่ฮะปลาก็ไม่เป็นฮะ ด่างทับทิมเนี่ยมันช่วยรักษาโรคผิวหนังของปลาด้วยนะครับถ้าคุณเลี้ยงปลา
อ๋อครับ
เนี่ยครับเนี่ย ใส่ให้มันเป็นสีเข้มขนาดนี้ครับนะฮะ
แล้ว เราต้องใส่ด่างทับทิมบ่อยมากแค่ไหนฮะอาจารย์
อืมมันแล้วแต่ว่าคุณ ดูแลรักษาดีหรือไม่ดีแค่ไหนนะฮะถ้าหากว่า ถ้าหากมันมีสาหร่ายมันมีตะไคร่ขึ้นบ่อยก็ต้องใส่บ่อย
ครับ
นะเนี่ยใส่ขนาดนี้นะฮะประมาณสองวัน
อืม
สองวันไอ้พวกตะไคร่ไอ้พวก ที่ที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็จะตายมันกลายเป็นเป็นใจเป็นเป็นเถาหรือเป็นผงสีน้ำตาล
อืม
คุณก็มาตักมันขึ้น
ครับ
มันจะตักมันขึ้น
อืม
นะหรือไม่ก็เอามือเก็บเนี่ยนะเก็บแล้วก็หรือไม่ก็ตะกวนให้มันให้มันลอยเข้ามาแล้วก็ถ่ายน้ำทิ้งไปประมาณครึ่งแล้วเติมน้ำใหม่ใส่เข้าไป
ครับ
นะครับวิธีการปราบเนี่ย
ทีนี้ทีนี้น้ำของบัวเนี่ย
อืม
ความต้องการของบัวต้องการน้ำลึกไหมครับ
แล้วแต่พันธุ์
แล้วแต่พันธุ์
แล้วแต่พันธุ์บัว
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จริงๆนะฮะน้ำลึกมันควรจะประมาณ ระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบ เซนก็ปลูกบัวได้เกือบทุกชนิดแล้ว
โอ้ไม่ต้องลึกเป็นเมตรนะฮะ
ไม่ถึงฮะลึกไปไม่ไม่ถูกอ่ะ
อย่างอย่างอย่างบ่อของอาจารย์นี่คงไม่ใช่ลึกเป็นเมตรใช่ไหมฮะ
ไม่ฮะคือบ่อของผมนี่นะที่ที่ผมผมทำเป็นวงกลมเนี่ยนะครับผม
ครับ
ผมปลูกผมขุดเพื่อการศึกษาของผม
อาจารย์ครับผมผมเห็นเนี่ยบัวเนี่ย มีบางดอกก็บานตอนนี้ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบเที่ยงเนี่ยนะฮะ
ฮะ
บางดอกก็หุบ มันมันหมายความว่าไงบัวทำไมบานไม่พร้อมกันนะฮะอาจารย์
มันแล้วแต่พันธุ์นะแต่ว่า
อ๋อ
อย่างอย่างบัวฝรั่งเนี่ยนะบัวฝรั่งนี่เขาจะบานเช้ามืดเลยนะนี่นี่นี่คือบัวฝรั่งอันนี้
บัวฝรั่งเนี่ยนะฮะ
อันนี้ชื่อที่นิมเฟียเม็กซิกาน่าฮะบัวฝรั่ง
อ๋อคือตัวนี้นะนะฮะ อืม
นะเขาจะบานเช้ามืดแล้วก็ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามก็หุบแล้วเริ่มหุบฮะ
อ๋อครับ
ที่คุณเห็นในบ่อนั่นไม่ใช่ในบ่อแล้วมันบัวสาย
ครับ
อันนั้นมันหุบไปแล้วไอ้สีเหลืองนั่นไม่ใช่สีเหลืองนั่นบัวฝรั่งไม่หุบแต่ที่หุบผมนั่นคือบัวสาย
ฮะ ครับ
แล้วก็มันบานกลางคืนแล้วมันหุบตอนสาย
อ๋อแล้วผมจะรู้ได้ไงฮะอาจารย์ว่ามันบานกลางวันบางคืนนอกจากผมจะดูดอกเนี่ย
ฮะ ก็ดูใบมันถ้าบัวบานกลางคืนเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งที่จะดูคือว่า
ครับ
ขอบใบของมันเนี่ยนะฮะ ขอบใบจะเห็นมันเป็นจักรเห็นไหมฮะ
ฮะ
ตรงไหนที่มันชัดดีนี่ก็ได้
อ๋อใบจัก
เนี่ย ใบจักเป็นฟันเลื่อยเป็นระเบียบเป๊ะเลย
อ้าวเหมือนใบนี้ก็เป็นนะไม่ใช่นะ
ฮะเนี่ย ไม่ไม่ใช่ฮะ
อ๋อต้องอย่างนี้เลยนะ
ฮะจักเป็นระเบียบทีเป็นระเบียบเหมือนกันเลยนะครับ
อืมฮะ
แล้วก็ อีกอันอีกอันก็คือข้างหลังใบของมันเนี่ยนะฮะ
ฮะ
หลังใบเนี่ย เขาเรียกเส้นใบภาษาเรียกเส้นเวนเนี่ยนะ
ครับ
หลังใบเส้นพวกนี้มันจะโป่ง มันค่อนข้างโป่ง
อ๋อ ครับ
เพราะนั้นจากเป็นระเบียบเส้นเบนเส้นเส้นเวนข้างหลังใบเส้นเส้นใบนี่โป่ง
หมายโปนออกมาให้เห็นชัดเลยนะฮะ
โป่งเนี่ยชัดนี่นะอันนี้บานกลางคืน
ฮะ
นะครับถ้าบานกลางวันนะครับ
อืม ฮะ
บานกลางวันนี่ เห็นไหมว่า จัก ในขอบใบเนี่ยไม่ได้เป็นระเบียบเลยใช่
ครับ
เห็นไหมสารพัดอย่างเลย
อ๋อเส้นด้านเส้นใบด้านหลังก็เรียบ
แล้วเส้นใบด้านหลังเห็นไหม เรียบ
อ่าเห็นความต่างชัดเจน
ไม่โป่ง อันนี้คือบานกลางวัน
อ๋อครับ
เท่านั้นแหละครับดูดูแค่สองตัวนี้ความจริงดูตัวเดียวก็พอดูใบดูขอบใบปลาเดียวก็บอกได้เลยว่านี่บานกลางวันหรือบานกลางคืน
ครับ
นะฮะครับ
ครับ อาจารย์ระหว่างบัวบานกลางวันกับกลางคืนเนี่ยแบบไหนสวยกว่ากัน
เออ ผมว่าบานกลางวันสวยกว่าเพราะบานกลางวันนี่มันมีมันมีมันมีหนึ่งมันมีพันธุ์ลูกผสมเยอะนะฮะแล้วมันมีหลายสีอย่างบานกลางคืนนะอย่างพวกบัวผันบัวเผื่อนเนี่ยนะฮะ
ครับ ฮะ
บานกลางวันมันมีเก้าสีนะคุณ
อืม
นะฮะแต่ถ้าบานกลางคืนมีสามสีนั่นแหละ
ฮะ
บานกลางคืนมีอยู่สามสีคือสีสีขาวสีชมพูสีแดงนะฮะแต่ถ้าเป็นพวกบานกลางวันเนี่ยมันมีทั้งหมดเก้าสีคือ
ครับ
เดี๋ยว <laughs> ขาวชมพู
อืม
แดงเหลืองแสด
ครับ ครับ
ฟ้าครามม่วงแดงม่วงน้ำเงินเขียว เก้าสีมีเก้าสี
อืม ครับ
เพราะนั้นนี่คุณจะเนี่ยคุณจะเก็บอย่างเนี้ย อันนี้ก็พวกอันนี้สีเหลืองอันนั้นสีแสดแต่อันนั้นบัวฝรั่งนะฮะ
แหมดูสีสันของบัวแล้วอย่างดอกอย่างดอกนี้เนี่ยนะฮะอาจารย์โอ้โห
อันนี้สีฟ้าครามถือว่าสีครามสีครามเข้ม
สีครามสวยมากฮะอาจารย์เพราะว่าดูจากด้านในเนี่ยเป็นเกสรข้างในใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าอืม
มันจะมีไล่สีแล้วก็เป็นทั้งสีเหลืองและปลายเป็นสีคราม
ครับใช่ฮะแล้วแต่แล้วแต่เกสรออกมาก้านที่ก้านก้านก้านเกสรตัวผู้อย่างสีอับเกสรตัวผู้อย่างก็มี
แสดงว่า ครับ
ก้านกับอับอย่างเดียวกันแต่เกสรตัวเมียสีอีกอย่างก็มี
อืม
มันเข้าไปลึกซึ้งถึงข้างในนั้นด้วย
แสดงว่าบัวเนี่ยเป็นดอกไม้ไม้ดอกที่ค่อนข้างมีสีสันมากมาย
นะ ผมว่ามีสีมากกว่าเพื่อนเลย
มากกว่าเพื่อนเลยนะฮะ
นะผมผมไม่แน่ใจกุหลาบนะแต่กุหลาบเขาบอกมีกุหลาบดำแล้วนะผมยังไม่ค่อยเชื่อ อ่า
<laughs> บัวมีบัวดำไหมฮะ
ไม่มีครับ ถ้าทำได้ก็รวย
<laughs> อาจารย์ครับทีนี้ถามเป็นความรู้สำหรับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมจะไปซื้อบัว สมมุติว่าไปสวนจตุจักรหรือไปตามแหล่งการที่เขาเพาะพันธุ์บัวเนี่ย เวลาจะซื้อเนี่ย อาจารย์จะแนะนำท่านผู้ชมยังไงเวลาเลือกซื้อที่จะไม่ให้ถูกหลอกด้วย
หนึ่งนะควรจะรู้จักชื่อบัวก่อนที่จะไปซื้อ
อืม
นะว่าคือคุยกับพวกที่เขารู้ก่อนนะว่าไอ้บัวพันธุ์นี้ดีไหมพันธุ์นั้นดีไหมเขาจะบอกว่าคุณต้องการแบบไหนล่ะคุณต้องการต้นเล็กต้นเตี้ยขนาดอยากดอกเล็กใช่ไหมเอาเอาสีอะไรสมมติคุณต้องการสีแสด
ครับ ครับ
ผมแนะนำพันธุ์นั้นสีแสดนะชื่อแซงกีเนีย
อ๋อ สีแสดเนี่ยนะฮะสวยเลยนะฮะ
ฮะชื่อแซงกีเนียนะเป็นบัวฝรั่งนี่ก็ถามอีกละ
นะฮะ
ก็ต้องการพันธุ์ดอกลอยหรือดอกชูนะ
อ๋อมีดอกลอยดอกชู
ฮะดอกลอยไอ้นั่นนะคือดอกลอยแซงกีเนียนะดอกลอยบัวฝรั่งฮะดอกชูถ้าต้องการดอกชูก็นู่นอันนั้นดอกชู
แซงกินแซงกิเนียเนี่ยนะ อ๋อ แบบนี้นะฮะ
ฮะดอกชูดอกชูคือบัวพันธุ์บัวเผื่อนก็แล้วแต่เขานะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ถามคนรู้แล้วเขาก็จะบอกชื่อพันธุ์ให้
อืม
ก็ไปตามร้านเนี่ยไปหาซื้อพันธุ์ที่เขาบอกชื่อให้
ครับ
คืออย่าไปอย่าไปบอกเจ้าของร้านว่าฉันต้องการบัวพันธุ์นี้อย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะรู้ชื่อไปก่อน
ฮะ ฮะ
รู้ชื่อไปก่อนรู้ลักษณะคร่าวๆไปก่อน
ครับ
นะครับ
จำเป็นไหมฮะอาจารย์ว่าต้องเห็นดอกตอนซื้อเนี่ย
แล้วจะไม่ถูกก็ ถ้าไปร้านที่เขาเรียกว่าเขารักษา เขารักษาเครดิตของเขานะอย่างอย่างบางร้านเนี่ยเขาเป็นสมาชิกของชมรมเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราขอร้องเขาเลยว่าอย่าต้มชาวบ้านนะถ้าเราจับได้เราถอนเลย
อืม อืม
เรามีเวลานี้เรามีชมรมเขาเรียกชมรมผู้รักบัวแห่งประเทศไทยนะครับ
อ๋อครับ ครับ
แล้วเราเราก็มีร้านที่เป็นเครือข่ายที่เป็นเป็นสมาชิกอยู่
อืม
แล้วเราขอร้องกันอยู่ว่านะถ้าเป็นสมาชิกเราแล้วเนี่ยนะเราจะช่วยสนับสนุนให้สมมติเราลูกค้ามาติดต่ออยากได้บัวพันธุ์นี้สมมติว่า
อืม
คุณประพจน์เป็นเป็นร้านใช่ไหมเป็นเป็นสมาชิกของเราอยู่ใช่ไหม
ครับ อืม
ผมก็แนะนำไปร้านคุณ
อืม
แต่ที่ร้านประพจน์นี่แหละนะพันธุ์เขาเนี่ยเชื่อถือได้อะไรนั้นนะก็ได้ประโยชน์อย่างนี้ครับ
อืม หมายความว่าได้รับการรับรองโดยชมรม
ครับ
ว่าไม่หลอกไม่ลวงไม่ต้มตุ๋นกันแน่นอน
ตรง ไม่หลอก ครับครับ
อืม
แล้วส่วนมากนะครับเป็นอย่างนี้ครับ คือร้านที่ดีๆเขาก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะส่วนมากร้านดีๆเนี่ยเขาจะปลูกบัวพันธุ์ดีแล้วเขาจะเสียบชื่อพันธุ์ไว้ในอ่างที่เขาขายเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยพวกถ้าเราไปซื้อแล้วเนี่ยอย่าไปบอกเขาพันธุ์อะไรนะเรารู้ในใจแล้วก็ไปดู พันธุ์นั้นมันมีไหมพันธุ์นี้มีไหมเนี่ยแล้วก็คนที่ขายเนี่ยเขาเดินไปที่อ่างแล้วเขาหยิบป้ายกันมาให้คุณดูได้เลย
ครับ
แสดงว่าเขามีบัวพันธุ์นั้นจริงๆ
อืม
ใช่ไหมครับเขาซื้อเสียบป้ายไว้ล่วงหน้าทั้งทั้งที่เราไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเราจะซื้อบัวอะไร
ฮะ ครับ ทีนี้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งฮะอาจารย์ สมมติว่าผมไปเลือกซื้อบัวเนี่ย ผมควรที่ต้องติดดินแล้วก็ติดกระถางของร้านมาด้วยหรือเปล่าฮะ
มันมีสองแบบครับคือว่าอย่างที่ร้านเนี่ยนะบางทีเขาก็ไม่ใช่เดี๋ยวเดียวนี้ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เขาจะปลูกใส่อ่างเล็กๆอย่างที่เนี่ยอ่างเล็กๆนั่น
อ๋อแล้วอย่างที่เห็นนั่นนะนะ
นะฮะอ่างอ่างเล็กๆนั้นแล้วเขาก็ยก
ฮะ
ยก
ด้วยกระถางนั้นอ่าง
ยกอ่างแล้วมาให้เลยไม่ใช่กระถางนะยกอ่างดำๆเนี่ยนะเขาจะขายทั้งอันนี้เลย
ครับ ครับ
แล้วคุณก็อย่างที่ว่าคุณก็เอาไปปลูกที่บ้านแล้วก็อยู่ได้อีกสี่ห้าเดือนแล้วต้องเปลี่ยนดินใหม่อย่างเมื่อกี้เนี่ย
อ่าฮะ
อ่า อ่า
ทีนี้ผมไปเห็นในร้านบัวเนี่ย
อ่า
เขามีทั้งกระถางทั้งบัว
อืม
แต่ดินเนี่ยเขาอย่างเขาอาจจะไม่ต้องมาผสมอย่างอาจารย์เนี่ยเขาซื้อดินสำเร็จดินผสมมาแล้วเนี่ย
มีฮะมีมีคนที่เขาทำ
อาจารย์จะแนะนำให้เขาไปซื้ออย่างนั้นไหม
ก็อันนี้ผมไปขวางเขาไม่ได้ละคือว่ามันก็มีคือใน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 โลกนี้มันมีทั้งของดีของเลวนะของต้มไม่ต้มเนี่ยนะ
ฮะ
ผมก็ไม่มีอำนาจที่จะไปขวางได้แต่ว่าวิธีการคือเงี้ยบางคนบางเจ้าเนี่ยเขาจะทำดินนะเป็นเป็นแท่งเลยนะฮะเป็นแท่งผสมมาเสร็จเลยนะอันนี้เขาผสมปุ๋ยเขาไม่บอกเราหรอกแต่ว่าเป็นดินเขาดินเขา
อืม
เป็นดินเขาค่อนข้างดีนะฮะ
ฮะ
นะไอ้พวกนี้เราก็ไปซื้อมาปลูกได้นะเขาคนขายเขาจะบอกว่าจะใช้ยังไง
อืม
นะครับแต่ถ้าหากว่า ดินที่ไม่ค่อยดีในส่วนมาก แหมมันพูดไปแล้วเดี๋ยวจะไปขวางผลประโยชน์เขาแต่ว่า
<laughs> ก็คือว่า
มันมีมันมีสองประเภทเดี๋ยวประเภทเขาเขาเอาดินไปเอาดินท้องร่องสวนมา
ฮะ
นะฮะดินที่เป็นข้างสวนหรือหรือในร่องผมไม่รู้
ครับ
เขามาทำเป็นก้อนเล็กๆแล้วขายก้อนละห้าบาทห้าบาท
อืม
อันนี้คุณต้องเช็คเอาเองคนคนคนซื้อต้องไปเช็คเองต้องบอกเขาต้องเช็คว่าเอามาดูว่าคือต้องมีความชำนาญหน่อยถ้าแบบเอามาละลายน้ำนิดแล้วบีบแป๊บแป๊บเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าละลายแล้วเราบีบแล้วมันเหลวปรึ๊ดไปเลยเนี่ยแสดงมันเป็นโคลนแล้วไม่ใช่ดินอะ
คนไปซื้ออืม อ๋อ
ถ้าเป็นโคลนหรือเป็นเป็นเป็นเลนที่ในร่องหลวงแล้วเอามาทำให้แห้งเป็นนั้นไปนะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้ามาเอาเอาน้ำจนระบีบแล้วมันยังหนืดมันยังเหนียวยังเป็นติดมืออยู่เอาที่แสดงว่าเป็นดินเหนียวจริงๆใช้ได้นะครับอันนี้ก็ต้องต้องมีความชำนาญด้วยครับก็ไม่เป็นไรครับ
อ่าอ่า รายการเวทีชาวบ้านต้องขอบคุณอาจารย์มากที่ให้ความรู้กับรายการขอบพระคุณมากนะฮะอาจารย์ครับ